ฟังขา
ค่ะ
ฮือฮากันหน่อยไหม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนไปเจอนะคะ พบร่องรอยคล้ายกับภาพเขียนสีโบราณ เจออีกแล้วนะคะในประเทศไทยเรานะคะ
อื ม
เบื้องต้นเนี่ยมีการรวบรวมภาพแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรเข้ามาตรวจสอบแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ ไปที่หน้าเพจของหน่วยพิทักษ์หินช้างสี ซึ่งได้มีการโพสต์ภาพค่ะ แล้วก็ข้อความระบุว่าข่าวดีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าดับไฟป่า หยุดพักใต้เพิงหิน แง้นขึ้นไปพบภาพเขียนสีโบราณในป่า เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สี่ หินช้างสีนะคะ
ค่ะ
เดินเท้าเข้าไปดับไฟป่าที่บริเวณน้ำตกคำเมย ซึ่งอยู่ห่างจากหน่วยประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ หลังจากที่ดับไฟป่าสำเร็จไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการหยุดพักใต้เพิงหินทราย ไปสังเกตเห็นนะคะว่ามันมีร่องรอยภาพวาด ดูแล้วคล้ายๆกับภาพเขียนสีโบราณ เพราะว่าลักษณะหรือว่ารูปทรงมันแตกต่างจากร่องรอย หรือว่าสีที่มันจะเกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะ
อืมค่ะ
เออ แล้วก็ยังอยู่ห่างจากจุดที่สำรวจไปครั้งล่าสุด ก็คือแหล่งที่ สิบสี่ เพลิงหินอ่างชาติเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้น คือถ้าพูดคือมันอยู่ในระยะที่เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการเก็บรวบรวมภาพเบื้องต้นที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชม
ค่ะ
คุณผู้ฟัง แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่จากสำนักศิลปากรที่ แปด ขอนแก่นนะคะ ทราบแล้วก็ดำเนินการเข้าพื้นที่เพื่อทำการสำรวจต่อไปนั่นเองค่ะ